บรรยากาศหน้าอิมพีเรียลสำโรงค่ะ รถไฟวิ่งเร็วตื๋อเลย ขบวนก็ยาวๆ เพื่อนๆดูสิ เนี่ยค่ะ บรรยากาศหน้าอิมพีเรียลสำโรง คนเยอะเนาะ น่าเที่ยวอะค่ะ ที่เนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อ ของอะไรหลายๆอย่างเนาะ ไปไหนดีอะ บางพลี น้ำแดง นี่ค่ะ นะคะ อิมพีเรียลเวิลด์ เราไปเดินเที่ยวกันดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะคะ รถไฟฟ้ามาอีกแล้ว อุ้ยวิ่งเร็วอะไรจะปานนั้น มีเสน่ห์เนาะ สำโรงนี่เจริญจัง เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีๆ ประมาณนี้เลย ถ่ายเข้าไปหน้าห้างหน่อย หน้าอิมพีเรียลนะคะ เราว่าเราจะเดินไปข้างๆห้างอิมพีเรียลนะคะ ไปดูกับข้าว มีกับข้าวอร่อยอร่อย เนี่ยค่ะ เราเดินจากหน้าห้างมา ส่องไปที่ถนนนะคะ ก็จะเห็นทางรถไฟฟ้าสกายวอล์ก เนี่ยค่ะ แล้วก็ถนนด้านล่าง นี่แหละที่ตั้งใจมาเดินนะคะ มีเสื้อผ้าขายด้วย เนี่ยค่ะบรรยากาศร้อยเดียวอ่ะ เสื้อผ้า โอ้ยเสื้อผ้าถูกอ่ะ ถูกจริง กระเป๋าก็ร้อยเดียวค่ะ เสื้อผ้าเด็กก็มีนะ สวยๆด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ ราคาอย่างโอเคเลยอ่ะ จะหน้าหนาวแล้วนะ สนใจไหม เนี่ยมีร้านค้า เสื้อผ้าสวยด้วย ของใช้สวยด้วย แล้วราคาโอเคเลยอ่ะ เราตั้งใจจะเดินไปดูกับข้าวนะคะเนี่ย แต่ระหว่างทางมีแบบพวกร้านขายเสื้อผ้าด้วย กิฟต์ช็อป ดูสิสวยจังเลยอ่ะ ร้อยหนึ่ง ดีไซน์แจ๋วๆทั้งนั้นเลย โหเพื่อนๆในห้างก็ของเยอะนะ ข้างนอกก็ของเยอะอะค่ะ เก๋ไก๋มากเลยอะ เนี่ยค่ะ เราเดินมาจะถึงบูธ